สวัสดีครับค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับค่ะคุณเคยรู้สึกไหมครับค่ะว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงลงแม้จะพยายามดูแลตัวเองดีแล้วบางทีสิ่งที่คุณกำลังทำอาจกำลังทำลายกล้ามเนื้อและเร่งแก่โดยไม่รู้ตัว ผมดิฉันมีความลับสำคัญที่จะช่วยให้คุณแข็งแรงขึ้นได้จริงครับค่ะคอมเมนต์จริงเลยหมอถ้าคุณเคยเจอเรื่องแบบนี้ ส่วนที่ 1 2สหายมหัศจรรย์ สวัสดีครับค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักทุกท่าน นะครับค่ะหลังจากที่เราได้พูดคุยกันถึงความสำคัญของกล้ามเนื้อและทำไมบางทีความตั้งใจดีๆของเราอาจยังไม่เพียงพอวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง2สหายมหัศจรรย์ที่จะช่วยปลุกกล้ามเนื้อของคุณให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งครับค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผู้ช่วยคนแรกนะครับค่ะนั่นก็คือแมกนีเซียมไกลซิเนต คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอาจจะคิดว่ากินผักเยอะๆก็คงได้แมกนีเซียมพอแล้วใช่ไหมครับคะแต่ที่จริงแล้ว ผู้สูงอายุอย่างเราๆถึง 80% ขาดแมกนีเซียมนะครับค่ะ และที่น่าตกใจคือการตรวจเลือดทั่วไป ก็ไม่สามารถตรวจพบได้ง่ายๆด้วยครับค่ะเพราะแมกนีเซียมส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในเลือดแต่จะซ่อนตัวอยู่ในกระดูกและเนื้อเยื่อของเราครับค่ะ ทำไมแมกนีเซียมถึงสำคัญขนาดนั้นเวลาที่เราทานแมกนีเซียมไกลซิเนตก่อนนอนมันเหมือนไปจุดไฟ กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างโปรตีนครับค่ะซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่ร่างกายใช้ซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อใหม่ในขณะที่เราหลับพักผ่อน นอกจากนี้แมกนีเซียมยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและระบบประสาทของเรา ทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเข้าสู่ระยะการนอนหลับลึกได้อย่างเต็มที่ครับค่ะช่วงนี้แหละที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นช่วงที่ร่างกายจะปล่อยฮอร์โมนการเจริญเติบโตออกมามากที่สุดฮอร์โมนตัวนี้จำเป็นต่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อโดยเฉพาะหลังอายุ 55 ปีขึ้นไปเพราะการผลิตตามธรรมชาติของเราเริ่มลดลงไปมากแล้วนะครับค่ะแมกนีเซียมยังทำหน้าที่เป็นเหมือนคนขับรถที่คอยช่วยลำเลียงกรดอะมิโนซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อของเราทำให้โปรตีนที่เรากินเข้าไปตลอดทั้งวันถูกนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อได้จริงๆอย่างมีประสิทธิภาพครับเพราะฉะนั้น ลองคิดดูสิครับคะต่อให้เรากินโปรตีนเยอะแค่ไหนออกกำลังกายหนักแค่ไหนถ้าไม่มีแมกนีเซียมเพียงพอกล้ามเนื้อของเราก็ฟื้นฟูหรือเติบโตได้อย่างไม่เต็มที่นะครับคะทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกอ่อนแรงเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรือฟื้นตัวช้าจากการทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายครับค่ะ แล้วทำไมผู้สูงอายุ อย่างเราถึงขาดแมกนีเซียมได้ง่าย ยาที่เรากินประจำเช่นยาขับปัสสาวะยาลดกรดในกระเพาะอาหารหรือยาเบาหวานก็ยิ่งทำให้ระดับแมกนีเซียมในร่างกาย เราลดลงไปอีกนะครับคะนี่ยิ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราฝ่อเร็วขึ้นหลังจากอายุ50ปียิ่งไปกว่านั้นพอเราอายุเกิน 50 ปี ร่างกายของเราก็ดูดซึมแมกนีเซียมจากอาหารได้ไม่ดีเหมือนตอนอายุ 30 แล้วครับค่ะ เพราะการผลิตกรดในกระเพาะอาหารลดลงทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้รับแมกนีเซียมจากอาหารเพียงอย่างเดียว ถึงแม้เราจะพยายามกินอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงทุกวันก็ตามครับค่ะ ผมดิฉันเคยมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร นายพลแห่งสมาคมโภชนาการกีฬานานาชาติ ที่ยืนยันเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยครับค่ะ งานวิจัยนี้พบว่าการเสริมแมกนีเซียมช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุได้อย่างมีนัยสำคัญ นักวิจัยสรุปว่าแมกนีเซียมมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในช่วงฟื้นฟูตอนกลางคืนครับค่ะ ผู้เข้าร่วมที่รับประทานแมกนีเซียมก่อนนอน มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วง 12 สัปดาห์เลยนะครับคะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยใช่ไหมครับครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ควรเริ่มรับประทานแมกนีเซียมไกลซิเนต 300 ถึง 400 มิลลิกรัม ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนนอน พร้อมกับน้ำเปล่าแก้วเล็กๆ เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุดนะครับคะและถ้าคุณอยากได้แมกนีเซียมจากธรรมชาติเพิ่มเติม ลองจัดมื้อเย็นเมนูนี้ดูนะครับคะปลาแซลมอนย่างกับผักขมผัดและเมล็ดฟักทองคั่ว แล้วโรยด้วยดาร์กช็อกโกแลตเป็นของหวานปิดท้าย มื้อนี้จะให้แมกนีเซียมกว่า 200 มิลลิกรัมเลยทีเดียวครับค่ะ แถมยังรสชาติเยี่ยม ไขมันดีจากปลาแซลมอนยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมแมกนีเซียมได้ดีขึ้นด้วยนะครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่งรู้ใช่ไหมครับค่ะว่าแมกนีเซียมสำคัญขนาดนี้ ถ้าคุณคิดว่าข้อมูลนี้ว้าว ช่วยคอมเมนต์ว้าวด้านล่างนี้ให้ผมดิฉันเห็นหน่อยนะครับค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ช่วยคนที่2นะครับค่ะนั่นก็คือสังกะสี อย่างที่ผมดิฉันบอกนะครับค่ะแมกนีเซียมอย่างเดียวอาจยังไม่พอ หากคุณพ่อคุณแม่ทานแค่แมกนีเซียมและข้ามสหายอีกคนนี้ไป คุณจะพลาดโอกาสสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังเลยนะครับค่ะเพราะร่างกายของเราต้องการ2สหายนี้ทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน มิฉะนั้นกล้ามเนื้อของเราก็จะยังคงสูญเสียไปเรื่อยๆครับค่ะ สังกะสีที่ผู้สูงอายุ ต้องการเพื่อสร้างกล้ามเนื้อคือสังกะสีพิโคลิเนตหรือสังกะสีไกลซิเนตนะครับค่ะเพราะร่างกายเราดูดซึมได้ดีกว่าสังกะสีออกไซด์ทั่วไปที่หาซื้อได้ง่ายๆ เมื่อเราทานสังกะสีในตอนกลางคืน มันจะช่วย เพิ่มการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ในขณะที่เราหลับครับค่ะฮอร์โมนตัวนี้สำคัญมากสำหรับการซ่อมแซมและการเติบโตของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในคุณผู้ชายอายุเกิน 55 ปี ที่ระดับฮอร์โมนนี้มักจะลดลงตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับค่ะ นอกจากนี้สังกะสียังกระตุ้นเอนไซม์กว่า 300 ชนิดในร่างกายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการสังเคราะห์โปรตีนช่วยเปลี่ยนโปรตีนที่คุณกินเป็นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับค่ะ สังกะสียังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในขณะที่เรานอนหลับป้องกันการสลายกล้ามเนื้อที่เกิดจากการอักเสบหรือการเจ็บป่วยนะครับค่ะและที่สำคัญสังกะสียังช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับลึกซึ่งหมายถึงการปล่อยฮอร์โมนการเจริญเติบโตออกมามากขึ้นเพื่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่เร็วขึ้นนั่นเองครับค่ะ ลองคิดดูสิครับค่ะถ้าไม่มีสังกะสีเพียงพอ ร่างกายก็สร้างหรือรักษามวลกล้ามเนื้อไม่ได้เลยนะครับค่ะไม่ว่าเราจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนหรือกินโปรตีนไปเท่าไหร่ก็ตามทำให้เราอ่อนเพลียรู้สึกไม่สดชื่นและฟื้นตัวจากการออกกำลังกายได้ช้ามากครับค่ะ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการทางคลินิกแห่งอเมริกาพบว่าการเสริมสังกะสีในผู้สูงอายุเพิ่มมวลร่างกายที่ปราศจากไขมันและระดับเทสโทสเตอโรนได้อย่างมีนัยสำคัญครับค่ะ ผู้เข้าร่วมที่รับประทานสังกะสีก่อนนอนมีพัฒนาการความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถึง 30% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอกเลยนะครับคะนี่เป็นตัวเลขที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆครับค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าควรรับประทานสังกะสีพิโคลิเนตหรือไกลซิเนต 15-30 มิลลิกรัมประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก่อนนอนขณะท้องว่างหรืออย่างน้อย 2 ชั่วโมงหลังอาหารเย็นนะครับค่ะและที่สำคัญหลีกเลี่ยงการรับประทานพร้อมแคลเซียมหรือธาตุเหล็กเพราะมันจะแข่งขันกันในการดูดซึมทำให้ร่างกายดูดซึมได้ไม่เต็มที่ทั้งคู่ครับค่ะถ้าอยากได้สังกะสีจากธรรมชาติลองจัดมื้อเย็นเมนูนี้ดูนะครับค่ะสเต็กเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้ากับถั่วชิกพีคั่วผัดเห็ดและหน่อไม้ฝรั่งมื้อนี้จะให้สังกะสีกว่า 12 มิลลิลิกรัมและกรดอะมิโนที่กล้ามเนื้อต้องการสำหรับการซ่อมแซมตอนกลางคืนปิดท้ายด้วยเมล็ดฟักทองอีกสัก 1 กำมือ เพื่อเพิ่มสังกะสีครับค่ะคุณพ่อคุณแม่ทานสังกะสีอยู่หรือเปล่าครับคะถ้าเพิ่งรู้ว่าต้องทานตอนไหนถึงจะดีที่สุดช่วยคอมเมนต์รู้แล้วหมอด้านล่างนี้หน่อยนะครับค่ะ ส่วนที่ 2 3 อาหารเสริมตัวร้ายสวัสดีครับค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน นะครับค่ะเราได้เรียนรู้กันไปแล้วถึง2สหายมหัศจรรย์อย่างแมกนีเซียมและสังกะสีที่จะช่วยปลุกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือแมกนีเซียม และสังกะสีนั้นมีพลังมหาศาลจริงๆครับค่ะแต่พลังทั้งหมดนี้จะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง หากคุณพ่อคุณแม่รับประทานพร้อมกับอาหารเสริม3ชนิดถัดไปนี้ผมดิฉันพนันได้เลยครับค่ะว่ามี1ใน3ชนิดนี้ที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า อาจเคยรับประทานมันอย่างน้อยครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับค่ะ ที่แย่กว่านั้นคือการผสมอาหารเสริมเหล่านี้กับแมกนีเซียมและสังกะสีอาจกลายเป็นพิษ ในร่างกายได้เลยนะครับค่ะซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการในวัยนี้เลยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหลายพันคนกำลังทำลายการเติบโตของกล้ามเนื้อตัวเองทุกคืน โดยไม่รู้ตัวด้วยการรับประทานวิตามินเหล่านี้โดยไม่รู้ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นครับค่ะ ในฐานะที่ผมดิฉันได้ดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุมาหลายปีผมดิฉันได้เห็นเรื่องราวเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ผมดิฉันต้องมาเตือนทุกท่านในวันนี้ครับค่ะมีวิตามิน3ชนิดที่ผู้สูงวัยต้องหยุดรับประทานในตอนกลางคืนทันที ถ้าอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวร้ายตัวแรกเลยนะครับค่ะ นั่นก็คือธาตุเหล็ก คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอาจจะคิดว่ากินธาตุเหล็กแล้วดีต่อร่างกายใช่ไหมครับคะ เนี่ยทำให้คุณพ่อคุณแม่ตกใจนะครับคะเพราะโรงพยาบาลก็แจกฟรีคุณหมอก็สั่งให้ใช้รักษาอาการโลหิตจางความเหนื่อยล้าและพลังงานต่ำ คุณอาจรับประทานทุกวันเพื่อต่อสู้กับการขาดธาตุเหล็กความอ่อนแอและเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดแดงใช่ไหมครับคะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยครับค่ะ แต่ความจริงที่ผมดิฉันได้ค้นพบและอยากให้ทุกท่านได้รู้คือเมื่อทานธาตุเหล็กในเวลาที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะตอนกลางคืนมันจะรบกวนการนอนหลับของเราครับค่ะ โดยทำให้เกิดอาการตะคริวในกระเพาะอาหารคลื่นไส้ และรู้สึกกระสับกระส่ายซึ่งอาการเหล่านี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นอนหลับได้ไม่สนิทตื่นกลางดึกบ่อยๆสำหรับผู้สูงวัยที่พยายามสร้างกล้ามเนื้อ นี่คือหายนะเลยนะครับคะเพราะการนอนหลับลึกที่ไม่ถูกรบกวนคือช่วงที่ร่างกายปล่อยฮอร์โมนการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อหากธาตุเหล็กรบกวนการนอนหลับกล้ามเนื้อของคุณก็จะฟื้นฟูหรือเติบโตไม่ได้ไม่ว่าคุณจะฝึกหนักแค่ไหนหรือกินโปรตีนมากเท่าใดก็ตามครับค่ะ แล้วทำไมธาตุเหล็กถึงเป็นตัวร้ายในตอนกลางคืนคืออย่างนี้ครับค่ะร่างกายของเรามีช่องทางการดูดซึมสารอาหารที่จำกัดธาตุเหล็กและแคลเซียมก็แข่งขันกันในช่องทางการดูดซึมเดียวกันครับค่ะดังนั้นหากคุณพ่อคุณแม่ รับประทานทั้งสองอย่างในตอนกลางคืนคุณแทบจะไม่ได้ประโยชน์จากทั้งคู่เลย และเสียเงินเปล่าด้วยครับค่ะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การทานอาหารเสริมไม่เห็นผลอย่างที่คิดนะครับค่ะมันเป็นเรื่องของเวลาและการทำงานร่วมกันของสารอาหาร ผมดิฉันมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์การนอนหลับทางคลินิก ที่ยืนยันเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยครับค่ะ งานวิจัยนี้พบว่าการเสริมธาตุเหล็กในตอนเย็นลดคุณภาพการนอนหลับและเพิ่มการตื่นตอนกลางคืนในผู้สูงอายุ นักวิจัยสรุปว่าการรับประทานธาตุเหล็กตอนเย็นรบกวนวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติซึ่งส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและสมรรถภาพทางกายในวันถัดไปด้วยครับค่ะ ผมดิฉันมีเรื่องเล่าให้ฟังครับค่ะมีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อคุณป้าศรีนวลอายุ 62 ปี มารายงานกับผมดิฉันด้วยความหงุดหงิดเพราะถึงแม้จะกินดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเธอก็ยังคงสูญเสียกล้ามเนื้อและรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาคุณป้ามาหาผมดิฉันบ่อยๆ ด้วยความกังวลใจ ผมดิฉันจึงขอตรวจสอบอาหารเสริมที่คุณป้าทาน ผมดิฉันพบว่าคุณป้า รับประทานทาตุเหล็กก่อนนอนทุกคืนเลยครับค่ะเพราะคุณหมอที่อื่นบอกว่าเวลาไม่สำคัญ ผมดิฉันจึงแนะนำให้คุณป้าเปลี่ยนไปทานทาตุเหล็กตอนเช้าพร้อมมื้อเช้าแทน และย้ายแมกนีเซียมกับสังกะสีไปทานตอนกลางคืนแทนครับค่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับค่ะภายใน 4 สัปดาห์คุณป้าซีนวนรายงานว่า นอนหลับสนิทตลอดคืนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี พลังงานของเธอเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เธอสดใสขึ้นมาก และหลังจาก 3 เดือนเธอเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ถึง 2.3 กิโลกรัมเลยนะครับค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าเวลาในการทานอาหารเสริมสำคัญจริงๆครับค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าควรจำไว้นะครับค่ะว่าธาตุเหล็กทำงานได้ดีที่สุดในตอนเช้า เมื่อจับคู่กับวิตามินซีจากอาหารเช้า เช่นน้ำส้มคั้นสด หรือสตรอเบอรี่สดๆครับค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทานธาตุเหล็กตอนกลางคืนอยู่ กรุณาหยุดและเปลี่ยนเวลาทานทันทีนะครับค่ะ การปรับเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้อาจเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณได้เลยครับค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวร้ายตัวที่2นะครับค่ะนั่นก็คือวิตามิน B รวม คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอาจคิดว่าวิตามิน B รวมนั้นดีต่อสุขภาพ ช่วยบำรุงประสาทใช่ไหมครับคะ นี่ก็อาจทำให้คุณแปลกใจอีกเช่นกัน แต่ผมดิฉันขอบอกว่าวิตามิน B รวมเป็นหนึ่งในสิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณสามารถรับประทานในตอนกลางคืนได้เลยนะครับคะ คุณหมอหลายท่านอาจแนะนำให้ใช้เพื่อเพิ่มพลังงาน สุขภาพสมอง และการทำงานของระบบประสาท คุณอาจจะประทานทุกวันเพื่อต่อสู้กับความเหนื่อยล้า ความจำเสื่อม และสนับสนุนการเผาผลาญในร่างกายใช่ไหมครับคะแต่เมื่อรับประทานในเวลาที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะตอนกลางคืนมันจะกระตุ้นระบบประสาทมากเกินไปครับค่ะทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า เมื่อร่างกายของเราต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่วิตามิน B โดยเฉพาะ B12 และ B6 มันเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิง ให้สมองและระบบเผาผลาญของเราทำงาน สำหรับผู้สูงวัยที่พยายามสร้างกล้ามเนื้อ การรับประทานตอนกลางคืนเป็นการทำลายผลลัพธ์โดยสิ้นเชิงเลยนะครับครับ เพราะมันป้องกันไม่ให้เราเข้าสู่ระยะนอนหลับลึกที่กล้ามเนื้อจะซ่อมแซมและเติบโต หากไม่มีการนอนหลับลึก ร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโต ไม่เพียงพอและกล้ามเนื้อก็จะสลายแทนที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ครับค่ะ ลองคิดดูสิครับค่ะ การรับประทานวิตามิน B รวมตอนกลางคืนก็เหมือนกับดื่มกาแฟ 3 แก้วก่อนนอนเลยนะครับค่ะ มันจะรบกวนวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติของเราอย่างมากทำให้เรานอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทครับค่ะ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์การนอนหลับทางคลินิก พบว่าผู้ที่รับประทานวิตามิน B รวมในตอนเย็นมีการนอนหลับล่าช้า และลดการนอนหลับแบบเรม ซึ่งเป็นช่วงที่สมองทำงานและฟื้นฟูความจำ นักวิจัยระบุว่า การเสริมวิตามิน B ตอนกลางคืนรบกวนจังหวะวงจรการนอนหลับและส่งผลให้การฟื้นฟูกล้ามเนื้อแย่ลงในวันถัดไปด้วยครับค่ะนี่คือสาเหตุว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกอ่อนเพลีย แม้จะนอนหลับไปแล้วก็ตาม ผมดิฉันมีอีกหนึ่งตัวอย่างครับค่ะคุณลุงมันพออายุ 68 ปีอดีตนักกีที่ยังคงแข็งแรงมารายงานกับผมดิฉันด้วยความสิ้นหวังที่จะกู้คืนกล้ามเนื้อที่สูญเสียไป เขาทำทุกอย่างถูกต้องทั้งยกน้ำหนักกินโปรตีนรับประทานอาหารเสริมแต่ก็ยังดูเหนื่อยล้าทุกครั้งที่พบเมื่อผมดิฉันถามถึงกิจวัตรคุณลุงกล่าวว่าเขารับประทานวิตามิน B รวมก่อนนอนทุกคืนเพราะคิดว่ามันจะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู ผมดิฉันจึงบอกให้คุณลุงเปลี่ยนไปรับประทานตอนเช้าพร้อมกับอาหารเช้าแทนครับค่ะ ภายใน 2 สัปดาห์คุณลุงมันพโทรมาด้วยความตื่นเต้นเขานอนหลับสนิทตลอดคืนเขาบอกว่าไม่เคยหลับดีแบบนี้มานานแล้วและหลังจาก 6 สัปดาห์ มวลกล้ามเนื้อของเขาดีขึ้นความแข็งแรงเพิ่มขึ้นและเขารู้สึกเหมือนอายุลงไป10 ปีเลยนะครับค่ะคุณลุงดูมีความสุขและมีพลังงานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับค่ะเพราะฉะนั้นวิตามิน B ทำงานได้ดีที่สุดในตอนเช้าเพราะมันจะช่วยเปลี่ยนอาหารที่เรากินให้เป็นพลังงานเพื่อให้เชื้อเพลิงแก่ร่างกาย เราตลอดทั้งวันครับค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทานวิตามิน B รวมตอนกลางคืนอยู่กรุณาหยุดและเปลี่ยนเวลาทานทันทีนะครับค่ะการตื่นเช้ามาอย่างสดใส มีพลังงานเต็มเปี่ยมเพื่อทำกิจกรรมที่รักในวัยเกษียณคือสิ่งที่เราทุกคนปรารถนาใช่ไหมครับค่ะและนี่คือตัวร้ายตัวสุดท้ายครับค่ะ ข้อ 3 แคลเซียมปริมาณสูงโดยไม่มีแมกนีเซียมในตอนกลางคืนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอาจจะคิดว่าแคลเซียมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับกระดูกและร่างกายใช่ไหมครับค่ะข้อนี้แหละที่อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตกใจมากที่สุดครับค่ะเพราะแคลเซียมเป็นอาหารเสริมที่แนะนำมากที่สุด สำหรับผู้สูงวัยเลยก็ว่าได้คุณหมอหลายท่านก็ส่งเสริมให้ใช้เพื่อสุขภาพกระดูกป้องกันโรคกระดูกพรุนและลดความเสี่ยงต่อการแตกหักคุณอาจจะรับประทานทุกวันเพื่อต่อสู้กับการสูญเสียกระดูกความอ่อนแอของกระดูกและรักษาโครงกระดูกให้แข็งแรงเมื่ออายุมากขึ้นใช่ไหมครับคะทุกคนต้องการกระดูกที่แข็งแรงครับค่ะแต่ความจริงที่ผมดิฉันได้ค้นพบและอยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้คือ เมื่อทานแคลเซียมปริมาณสูงในเวลาที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะตอนกลางคืนโดยไม่มีแมกนีเซียมมันจะขัดขวางการดูดซึมของแมกนีเซียมที่เราเพิ่งพูดถึงไปนะครับคะและที่แย่กว่านั้นคือมันจะทำให้กล้ามเนื้อตึงและเป็นตะคริวครับค่ะสำหรับผู้สูงวัยที่พยายามสร้างกล้ามเนื้อนี่คือฝันร้ายเลยนะครับค่ะเพราะแคลเซียมที่ทานเข้าไปโดยไม่มีแมกนีเซียมเป็นพี่เลี้ยงมันไม่ได้ไปที่กระดูกอย่างที่เราหวังไว้หรอกนะครับค่ะแต่กลับไป สะสมในเนื้อเยื่ออ่อนและกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเราตึงแข็งเป็นตะคริว และเติบโตไม่ได้ แทนที่จะสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง คุณกำลังทำให้เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อแข็งเหมือนคอนกรีตเลยนะครับครับ กล้ามเนื้อก็จะอ่อนแอและปวดง่าย สิ่งที่ผู้สูงวัยส่วนใหญ่ไม่รู้คือ หากไม่มีแมกนีเซียมเพียงพอ แคลเซียมจะลอยอยู่ในกระแสเลือด และสะสมในหลอดเลือด ข้อต่อและในเยื่อกล้ามเนื้อ แทนที่จะไปที่กระดูกทำให้เกิดความแข็งของหลอดเลือดปวดข้อ และกล้ามเนื้ออ่อนแอครับค่ะ นี่คือสาเหตุของอาการปวดเมื่อย ตามตัวโดยไม่รู้สาเหตุหรืออาการตะคริว ตอนกลางคืนที่หลายคนเจอครับค่ะ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการทางคลินิก แห่งอเมริกา พบว่าการบริโภคแคลเซียมสูง โดยไม่มีแมกนีเซียมเพียงพอนำไปสู่การสะสมแคลเซียมในหลอดเลือด และลดการทำงานของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุครับค่ะ ผมดิฉันมีเรื่องของคุณยายท่านหนึ่งชื่อ คุณยายทองใบ อายุ 71 ปี คุณยายผู้ใจดีมารายงานกับผมดิฉันด้วย อาการกล้ามเนื้อเป็นตะคริว และอ่อนเพลียอยู่บ่อยๆ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอ่อนแอทั้งที่รับประทานแคลเซียม200 มิลลิกรัมทุกคืนก่อน นอนตามที่คุณหมอแนะนำผมดิฉันจึงทำการตรวจระดับแมกนีเซียมของคุณยาย และพบว่าระดับต่ำอย่างอันตรายมาก ผมดิฉันจึงให้คุณยายหยุดแคลเซียมตอนกลางคืน และให้แมกนีเซียมไกลซิเนตตอนกลางคืนแทน พร้อมกับลดปริมาณแคลเซียมลง และให้ทานตอนมื้ออาหารแบ่งเป็นปริมาณเล็กๆ ตลอดวันครับค่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับค่ะ ภายใน 3 สัปดาห์อาการตะคริวของคุณยายหายไปอย่างปลิดทิ้ง และหลังจาก 2 เดือน เธอรู้สึกแข็งแรงยืดหยุ่นขึ้น และกล้ามเนื้อดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณยายสามารถกลับไปทำสวนที่รักได้อีกครั้งอย่าง มีความสุขเลยนะครับค่ะ เพราะฉะนั้นแคลเซียมจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อแบ่งเป็นปริมาณเล็กๆ ตลอดวันพร้อมอาหาร และที่สำคัญต้องสมดุลกับแมกนีเซียมในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 นะครับค่ะ การรับประทานแคลเซียมปริมาณสูงตอนกลางคืนโดยลำพังเป็นอันตรายครับค่ะ เพราะมันแข่งขันกับแมกนีเซียมในการดูดซึมทำให้ร่างกายเราแทบไม่ได้อะไรเลย แถมยังส่งผลเสียอีกด้วย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทานแคลเซียมปริมาณสูงๆ ตอนกลางคืนอยู่ กรุณาทบทวนและปรึกษาคุณหมอเพื่อปรับเปลี่ยนนะครับค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องเล็กๆ เหล่านี้ จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เพื่อใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างมีความสุข และไม่เป็นภาระใครครับค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับค่ะ สุขภาพกล้ามเนื้อที่ดีเกิดจากการเลือกทานที่ถูกต้องนะครับค่ะ คุณจะทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้นในสัปดาห์นี้ คอมเมนต์คำมั่นสัญญาของคุณเลยครับค่ะ กดถูกใจและติดตามเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับค่ะ อย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับค่ะ ขอบคุณครับค่ะ